สวัสดีครับ อ่ามื้อนี้ คือเก่านะครับผมเดี๋ยว พามายกสะดุ้งอีกนะครับเนี่ยครับบรรยากาศทางหลังครับผม อ่าลำน้ำพองนะครับเนี่ยครับบรรยากาศทางหลังเป็นลำน้ำพอง ตอนนี้น้ำมันอ่าลดแล้วนะครับลดลงน้ำไหลบ่แห้งแล้วนะครับ น้ำบ่ อ่า ฝนบ่ตก หลายมือแล้วนะครับน้ำก็ลดลงหลายแล้วนะครับ บ่ไหลแห้งบันไดครับบ่พัดสะดุ้ง ซุมื้อนี้สะดุ้งขาสะดุ้งที่พัดไปหลายนะครับ นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับผม นี่ครับผม บรรยากาศลำน้ำพองครับนี่ครับมื้อนี้สิเอาลงกันเดียวนะครับลงสะดุ้งนี่สะดุ้งเดียว นะครับผม โอเคครับเฮาเบิ่งยกสะดุ้งนะครับมาเบิ่งว่าสิถือบ่นะครับผม โอเคครับไปเบิ่งยกสะดุ้งครับผม ถืออยู่ครับ ปลาน้อยครับปลาน้อย นี่ครับผม ปลาตะเปีกน้อยนะครับปลาตะเปีกน้อย กะพอปิ้งนี่นะครับ โอเคครับ ครับผมได้ปลาตะเปีกน้อยตัวนึงนะครับ ช่วงนี้ปลาก็อาจสิบ่หลายนะครับเพราะว่าคนก็หาซุมือนะครับคนหาซุมือแล้วก็ มันก็ไงบ่ทันปานใดนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมสิยกไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ โอเคครับมาเบิ่งยกสะดุ้งอีกครั้งนึงครับผม โอ้ นี่ปลาสร้อยครับปลาสร้อย ปลาสร้อย อ่าไส้กลางนะครับปลาสร้อยไส้กลางๆนะครับผม เนี่ย ไส้ก็พอปิ้งนะครับไส้พอปิ้งพอลาบนะครับ ครับก็ถึกอยู่นะครับผม นี่ครับ พี่น้องสังเกตเบิ้งนะครับเวลาผมเอาอันสะดุ้งลงนะครับหรือ ผู้ใดก็สร้างนะเพิ่นเพิ่นพยายามที่บอกนะครับเวลา อ่า อ่าผู้ อ่าที่เป็นผู้เฒ่าเก่าผู้เฒ่าที่เพิ่นเคยยกมานะครับเนาะเพิ่นเคยยกมาเพิ่นสิบอกว่าเวลาเอาสะดุ้งลงเฮาสิบ่เอาลงแฮงนะครับ สิค่อยเอาลงนะครับเพราะว่าถ้าเอาลงแฮงปลามันก็สิตื่นนะครับ ปลามันก็สิตื่นแล้วมันก็สิบ่บ่แล่นมาทางนี้นะครับ ช่วงนี้ปลามันก็สิไปวางไข่เรื่อยๆนะครับถ้าถ้าฝนมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ฝนมาเรื่อยๆมันก็สิไปละวางไข่อ่าข้างบนนะครับก็คือตรงที่น้ำไหลมานั่นแหละครับเนาะ แต่เราสิพยายามเฮ็ดค่อยๆนะครับ มาครับ เป็นปลาตะเปียบน้อยนะครับ ปลาตะเปียบน้อย อันที่รอดดังแล้วนะครับตัวน้อยลายนะครับ เก่าคือเก่านะครับ เกือบรอดดังนะเพราะต้องออกทางใต้ ครับ อุ้ย ปลาบูครับปลาบู แล้วก็ปลาตะเปียบนี่ครับ โอเคครับ นี่ครับผม ปลาบูตัวนึงแล้วก็ปลาตะเปียบตัวนึงนะครับ ถือว่าใหญ่นะครับใส่ใหญ่นะครับ โอเคครับ โอเคครับถือว่า ก็พอถืออยู่นะครับบาทบาทเว้นบาทอยู่นะครับผม อ่าที่ถือบ่สู้บาทนะครับอ่าที่บาทละตัวหรือบาทละสองตัวนะครับก็ถือว่าโอเคครับถ้าถือกับซี่ก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับ มาครับยกนี้ครับ บาทนี้บ่ถือนะครับ นี่ครับบ่ค่อย <laughs> สองบาทเมื่อกี้บ่ถือบ่ถือนะครับผม อ่าเดี๋ยวพายางเบิ่งบรรยากาศนะครับ ช่วงนี้ก็บ่มีคนมายกปานใดนะครับ เพราะว่ามันบ่มีปลาแล้วมันก็ เนี่ยครับ แล้วมันก็บ่ค่อยมีน้ำ นั่นปานใดแต่ว่าสะดุ้งน้อยถ้าปกติเพิ่นสิมายกอยู่นะครับทางฝั่งพุ่นล่ะครับ นะครับ ตรงนู่นนะครับมองท่ามองพุ่นล่ะครับ ตะกี้สะดุ้งน้อยเพิ่นสิยกตรงนั้นล่ะครับ นะครับนี่ นี่ครับผม บรรยากาศครับ อันนี้ก็สิสะดุ้งใหญ่นะครับ สะดุ้งใหญ่สองอันติดกันฟังพุ่นขึ้นไปก็อีกนี่อีกนะครับฟังพุ่นขึ้นไปก็สิ เป็นเห็นไหมครับผมอยู่ตรงกลางอ่ามอง อ่าที่เป็นโคกโคกเล็กน้อยนะครับ ขึ้นไปพุ่นก็สิอีกเป็นสิบ สิบหลังนะครับสะดุ้ง เพราะว่าเขาเจ้าก็เสียทั้งสองฝั่งเลยครับทั้งพุ่นทั้งนี้บ่ค่อยมีคนมาเฮ็ดนะครับ เพราะว่า ด้วยอาจที่เพราะว่าที่เพิ่นแน่ที่นะครับ เพิ่นอาจสิห้ามเนี่ยจักหน่อยเพิ่นอาจสิหวงเนี่ยจักหน่อยก็บ่มีคนมากล้ามาเฮ็ดนะครับ แต่ว่านี่เป็นที่หม้องนี้เพิ่นก็บ่หวงนะเพราะว่าเป็นเป็นที่ของผมเองนะครับ เป็นที่ของผมเองผมก็ อ่าผู้ใดสิมาเฮ็ด อ่าก็บ่แพงกันนะครับ เพราะว่าไทบ้านเดียวกันก็มาเฮ็ดนำกันได้นะครับ หรือว่าบ้านอื่นก็มาทางนี้ก็บ่ ก็ลงท่านี้ได้นะครับก็บ่มีผู้ใดเพิ่นก็บ่บ่ค่อยว่านะครับเนาะ แต่ว่าทางทางนั้นเพิ่นอาจสิ หวงแหน่จักหน่อย นะครับ คนก็เลยสิบ่กล้ามาเฮ็ดสะดุ้งนะครับ เนี่ยผมบรรยากาศครับ ส่วนมากนะครับ อันสะดุ้งนี่ตรงนี้นะครับ ที่เพิ่นยกได้ปลาใหญ่นี่เพิ่นสิยกยามมื้อคืนนะครับ ยกยามมื้อคืน ยกยามมื้อเช้านี่นะฝั่งนั้นนะครับ ที่เพิ่นยกได้ปลาใหญ่ครั้งที่แล้วที่ได้สิบกิโลครับ เพราะว่าปลาใหญ่นี่มันสิเป็นปลาบึกนะครับ ผมเป็นปลาบึกปลาสวายพวกนี้นะครับ เพราะว่าถ้า ถ้ามายกยามมื้อเว็นจั่งซี้เสียงอาจสิดัง เสียงอาจสิรบกวนนะครับ แล้วก็ปลาอาจสิ มองเห็นคนได้ง่าย มองเห็นสะดุ้งซี้นะครับ ปลาอาจสิบ่เข้านะครับ แต่คันยามมื้อคืนมันมืดมันหยังซี้ มันก็อาจสิเข้าสะดุ้งอาจสิ อ่าบ่ มีเสียงดังรบกวนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งยกสะดุ้งอีกครั้งหนึ่งครับผม มาครับ บ่ถึกนะครับผม อ่า ปลาก็เริ่มสิบ่มีแล้วล่ะครับ เดี๋ยวสิลองยกไปเรื่อยๆกัน ครับยกต่อครับผมพอได้รุ่น ได้รุ่นจาก ก็พอได้ม่วนครับ <laughs> ถือว่าถือกระซ้างมัน บ่ถือนะครับ อ่านะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมอ่า พามาเบิ้งนะครับ <laughs> เพิ่นใส่รอบไว้นะครับพ่อตาใส่รอบไว้ นี่ครับ ผมย่างหาเมื่อกี้อยู่ครับ <laughs> ผมก็เห็นนี่ครับเพิ่นใส่รอบไปอยู่ตรงนี้นะครับ น่าที่มีอันเดียวมั้งครับ มองหันผมบ่แน่ใจนี่อันนี้เป็นอันนี้อ่านี่เป็นรอบนะครับ เดี๋ยวเรามายกเบิ้งครับว่ามันมีป่าบ่นะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมที่ยกเบิ้งนะครับ ที่ขีดตมเนี่ยจักหน่อย นี่ครับ บ่ถือครับผม มีแต่บักหอย มีแต่หอยนะครับ หอยสามหน่วย นี่ครับผมได้หอยสามหน่วย เอาไว้คือเก่าครับ โอเคครับ บ่ถือนะครับรอบกับบ่ถือ มื้อนั้นเพิ่นใส่รอบเพิ่นก็ได้ปลาปลาบูปลาบูใหญ่นะครับสามสามตัวมั้งครับมื้อนั้น เดี๋ยวเพิ่นไหนใส่อันเดียวนะครับผมย่างบ่เห็นแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราไปยกสะดุ้ง ของเราต่อครับผม มาครับเบิ่งสะดุ้งครับ ไว้ถือบ่นะครับ บ่ถือกนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปเอาสะดุ้งใหญ่ลงยกเบิ่งจากสองสามบาทนะครับนะครับสะดุ้งใหญ่ครับผม โอเคครับสะดุ้งใหญ่เอาลงไว้แล้วครับผมนี่ครับ นี่นะครับ <laughs> สะดุ้งใหญ่ครับ ฝั่งนั้นเพิ่นบ่มายกแล้วนะครับเพราะว่าน้ำบ่มาอ่าน้ำบ่มีปานใดนะครับนะครับ ตรงที่ขึ้นไว้ข้างกันเพราะว่า สะดุ้งนี่เพิ่นสิยกเฉพาะยามน้ำไหลนะครับเพิ่นว่า ยามน้ำไหลเพิ่นก็สิยกตรงนี้ถ้ายามน้ำน้อยเพิ่นเฮ็ดไว้อีกไกลๆนะครับอีกหม้องนึงอยู่ไกลอยู่ครับ เพิ่นอาจจะไปยกทางใต้พุ่นนะครับเพราะว่า ถ้ายามน้ำน้อยมันยกบ่ได้ครับตัวนี้น้ำบ่ถึงนะครับ นะครับเขาก็สิยกแต่ตัวของตัวนี้ก็พอยกได้อยู่นะครับ นี่ อ่านี่นะครับ มาครับ ลงมาให้ดูนะครับ <laughs> แต่สิยกลองเบิ่งแล้วนะครับมาครับมาเบิ่งครับ บ่ถึกนะครับ สะดุ้งไงเอาไว้ดีกว่าครับ สะดุ้งใหญ่กับบ่ถึกนะครับ เดี๋ยวเราสิไปยกสะดุ้งน้อยอ่าสะดุ้งใหญ่นี่อาจสิเห็นว่ามันเอียงๆนะครับเพราะว่าขามัน ขามันคืออันนึงเป็นไม้ไม้ยังบ่ทันได้แห้งดีนะครับฝั่งนึงก็คือไม้เปียกไม้แห้งนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้ขาเอียงนะครับ นี่ครับผม มันเลยเฮ็ดให้ขาเอียงเพราะว่า อันนึงมันยังไม้อ่อนอยู่นะครับอันนึงมันมันไม้แก่แล้วนะครับขามันเลยเอียงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปยกสะดุ้งน้อยครับ มาถึกนะครับ มาครับเบิ้งสะดุ้งใหญ่ครับผม <laughs> ว่าได้รุ่นวอนะครับ ถือ บ่ถืกนะครับผม เดี๋ยวผมที่ลองเอาไว้โดนๆเบิ่งนะครับ ว่ามันที่ถืกบ่นะครับ อันนี้พามาเบิ่งปลานะครับ ที่เขายกได้มือเช้าอ่าวันหนึ่งนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็บ่ทันได้หลายปานใดนะครับนี่ครับ หนึ่งโตสองสามสี่ บ่หลายตัวนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปลาบูตัวหนึ่งนะครับ ปลาบูน้อยตัวหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับผม ได้ประมาณ หกเจ็ดตัวนะครับหกเจ็ดตัว ปลาสร้อยตัวนึงครับในปลาสร้อยตัวนึงนอกนั้นปลาเปียบนะครับ นี่ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวลงไว้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเบิ้ง สะดุ้งน้อยอีกจากครั้งนึงนะครับ ครับมาเบิ้งสะดุ้งน้อยอีกครั้งนึงนะครับ โอเคครับ ครับ อ่ายกสะดุ้งกับว่าถึกแล้วนะครับผมเดี๋ยว ผมก็ที่ขออ่า จบคลิปไว้อ่าเพียงเท่านี้นะครับ อ่าจังไหนก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งน้ำเนี่ยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะครับผม ครับอันใดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยอ่า อ่าพี่น้องทุกทุกคนนะครับผมเพราะว่า <laughs> ตอนนี้กำลังเฮ็ดคลิปใหม่อยู่นะครับเดี๋ยวสิมีคลิป อ่าลงไปเรื่อยๆนะครับฝากอ่าไว้ ให้พี่น้องกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม นี่ครับบรรยากาศครับผม